ค่ะ ไอเดียเนี่ย ขอบคุณพี่น้อยมากเลยเนี่ย นี่ โอ้ย สุดยอด ง่ายมาก เหมือนปอกกล้วยเลยทีเนี้ย เอ้ย คุณ มาค่ะ มื้อนี้แมวสิพาแกะเกาลัดนะคะเพื่อนๆ นี่เห็นบ่ แกะให้มันพ้อไอ้เปลือกข้างในนะคะ แมวเห็นวิธีเฮ็ดของพี่ช่องพี่น้อยเนเธอร์แลนด์นะคะ น้อย NL นะคะพี่น้อง กะสิเลยมาลองเบิ่งจากที่เคยคั่วกับอบนะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาลองสูตรแกะเปลือกคั่วนะคะ ว่าสิเป็นจั่งใด อันนี้เฮ็ดตามสูตรพี่น้อย NL นะคะ แมวก็สิแกะเลยค่ะ เพราะว่ากะสิระวังแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันแข็งนะคะ สูตรนี้สิบ่ได้ผ่านะ คือเอาเปลือกออกนะคะ ลองเบิ่ง แกะแบบนี้เลยค่ะ ก็ลองหลายๆ วิธีค่ะ อันใดมันง่ายเฮาก็เฮ็ดอันนั้น มันจั่ง บางเทื่อนะคะ เฮาคั่วหรืออบน่ะ มันก็ดีอยู่ค่ะ แต่บางเทื่อมันแกะตัวนี้ออกบ่ได้ ตัวนี้มันสิมีรสชาติฝาดนะคะ มันก็สิ เด็กน้อยก็สิบ่ค่อยกินดีปานใดนะ ก็เลยมาลองเบิ่งวิธีนี้เบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใดนะ มันสิ โอ้ เสียดาย แต่ก็ดีอยู่นะ แต่เสียดายไม่เอา เฮาเก็บมาสดนะ บางเทื่อมันก็สิมาเน่าอยู่นำเฮา หรือมันอาจสิเป็นเชื้อรานะคะพี่น้อง แกะตามนี้เลย แกะไปเรื่อยๆ แต่ระวังมือนะคะ สูตรนี้ก็สิบ่ได้กากบาทไอ้บนลูกมันนะคะ เพราะว่าเปลือกแข็งๆ เฮาแกะออกไปแล้ว เขาก็สิบ่ระเบิดนะคะ แต่ก็ตอนแกะนี่ต้องระวังมือ ข้น มันสิเป็นเปลือกอ่อนๆ เป็นข้นๆ จั่งซี้ เห็นบ่ เฮาก็สามารถฝานออก เดี๋ยวเวลาคั่วแล้ว มันสิร่อนแตกออกค่ะพี่น้อง มันก็สิกินง่ายขึ้นเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งคั่วของเฮาเลยนะคะพี่น้อง คั่วมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เปลือกเขาก็สิเริ่มไหม้ เริ่มหลุดออก นี่ โอ้ย นี่เห็นบ่ สิหลุดออก เดี๋ยวคั่วไปเรื่อยๆ จนกว่าสิสุกนะคะเพื่อนๆ แกะไปนำ ซิมไปนำ บ่มีเวลากำหนดนะคะ ซิมเบิ่งแล้วว่ามันสุกแล้วก็โอเค แต่ตอนนี้ก็คั่วไปเรื่อยๆ นี่เห็นบ่ เปลือกเขาก็สิเริ่มหลุดออกแล้วนี่ คั่วไปเรื่อยๆ ค่ะ สูตรนี้น่าจะเวิร์กค่ะเพื่อนๆ คั่วมาได้สักพักหนึ่งแล้ว กำลังสิสุกค่ะเพื่อนๆ บางอันกะเปลือกเปิดออกมาแล้วเนาะ เดี๋ยวสิแกะลูกนี้เบิ่ง ทรงสิเปิดหลายกว่าหมู่ โอ้ย แกะง่าย ดูนะ โอ้ย ฮ้อน เนี่ย แกะง่ายมากเลย มันจะหลุดออก โอ้ย แกะง่ายมากเลย โอ้ย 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 ร้อน ดูดิ แกะง่ายมากเลย มันยังไม่สุกดี <laughs> อย่ามาหยิบ ให้จ้อง ให้จ้องสิ หยิบก็อยากหยิบ คั่วต่อไปค่ะเพื่อนๆ แต่ที่แน่ โอ้ย ขอบคุณไอเดียนะคะ ขอบคุณไอเดียนะคะ เอ้ย พู้นนะ โอ้ย แกะง่ายมากเลย แบบเนี้ย ไปเก็บทุกวันเลย แกะมาใส่ตู้แข็งไว้อยู่พี่น้องบัดนี้ ฮู้วิธีแกะแล้ว เอ้ย พู้นนะ สะออน โอ้ย สิสุกบ่น้อ เอามือเขี่ย โอ้ย มือไฟค่ะ มือไฟ พู้นนะ โอ้ย สะออนมากเลยค่ะ แกะง่าย แกะง่ายบักคัก แบบนี้ไปเก็บมาเป็นกระสอบเลยคราวเนี้ย ว่าแกะง่ายอย่างเงี้ย บ่แม่นหยังดอก ขี้คร้านแกะให้อลิซ่า อลิซ่ามันอยากกิน มันมัก แต่ว่าเห็นผู้แม่ขี้คร้านแกะค่ะเพื่อนๆ โอ้ย สุดยอด รู้วิธีแกะแล้วทีเนี้ย ไปเก็บมาเลยค่ะ ไปเก็บมาไม่หวาดไม่ไหวเลย เห็นปะ โอ้ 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 เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เออ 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 ฮ้อน ฮู้ว่าฮ้อนยังจับอยู่ เห็นไหม โอ้ย คั่วไปอีกสักพัก มันเย็นแล้วเนาะค่ะ เฮ็ดแล้วก็ปล่อยมันเย็นสักพักจั่งสิแกะง่าย เบิ่ง เบิ่งเพื่อนๆ โอ้ย ได้ใจเลย เห็นไหม นี่ พุ้นนะ ไผมีเกาลัดสดก็ไปเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้อง ไปซื้ออยู่ร้านค้ามาลองเบิ่ง ขออนุญาตใช้มีดแงะนะ ไม่มีเล็บ ถือว่าออกได้ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชอบ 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 แบบนี้ทำกินทุกวันเลยอย่างเงี้ย อันนี้คือบ่ออกล่ะ ค่ะ บ่ออกแน่ ซ่างมัน ที่แน่มันออกเกือบ 90 เปอร์เซ็นต์เนาะ ควัน เดี๋ยวเอาเสียงเครื่องดูดควันออกก่อน เพื่อนๆ คั่วนิดนึง แล้วก็ปล่อยมันพออุ่นๆ แล้วมาแกะเบิ่งออกหมดเลยจ้า เห็นบ่ ว้าว ว้าว นี่ อันนี้ก็บุบๆ นิดนึง เห็นบ่ ร่อนออกดีๆ เปิดเอาช้อนนะลูก ออกหมดเลย ออกง่ายมาก
นี่ไง
นี่ เห็นไหม อันนี้ก็บีบๆ แน่ๆ มันก็ออก โอ้ย นี่ อันนี้ออกง่ายนี่ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อเพื่อนๆ มันสิง่ายกับการกินมากเลย เห็นไหม ออกมา นี่ ออกดีๆ แค่สะกิดหน่อยก็หลุดแล้ว เห็นไหม อันนี้อยู่ข้างในแม่นบ่ ปกติมันสิแกะยากมาก ออกแล้ว โอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากกันแค่นี้นะคะ กับเรื่องคั่วเกาลัดของเรานะจ๊ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ